สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่เพื่อนเพื่อนน้องๆทุกทุกคนครับพี่น้องครับผมลุงธัชสูตรเลขพารวย วันนี้มาพบมาเจอพี่น้องของเราตรงกับงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมหกหกนะครับ น้องครับวันนี้ผมจะมานำเสนอเป็นดับบนทุกหลักตัดหกสูตรงวดที่ผ่านมาตัดมาแล้วเหลือยังไงได้อะไรครับมาดูครับ ดับบนทุกหลัก ดับไปที่สี่ห้าแปดสาม สี่ห้าแปดสามซ้ำสี่อยู่สองสูตร สี่สามสูตรที่ซ้ำกันตัวเลขที่เหลือศูนย์หนึ่งสอง หกเจ็ดเก้าออกศูนย์หนึ่งเก้าถูกนะครับ นี่คือตัวที่เหลือของงวดที่ผ่านมา ศูนย์หนึ่งเก้า ดับบนทุกหลักนะครับ นี่ครับชุดโต๊ะที่ถูกคือชุดนี้นะครับ นี้ของงวดวันที่สองพฤษภานะครับถูกศูนย์หนึ่งเก้า เป็นสูตรที่ถูกมาจากงวดที่ผ่านมาพี่น้องครับงวดนี้จะเหลืออะไรฟังคำเตือนเลยดีกว่าครับ แล้วเรามารับชมพร้อมกันพี่น้องครับอาคำเตือนครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเอาไปใช้ครับ คลิปวิดีโอที่กำลังนำเสนอต่อไปนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาล ช่องของเราครับ สนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีครับด้วยความหวังดีจากลุงธัชสูตรเลขพารวยมาพี่น้องครับ วันนี้ขอให้ดับอยู่อีกนะครับ มาดูตัวสูตรครับสามคูณหน่วยบนบวกร้อยสิบที่หนึ่งบวกหน่วยที่สองบวกหน่วยที่สามบวกหน่วยที่สี่บวกด้วยเจ็ดคงที่ ผมซูมให้ดูครับ สามคูณหน่วยบน บวกร้อยสิบหน่วยที่หนึ่งบวกหน่วยที่สอง บวกหน่วยที่สามบวกหน่วยที่สี่บวกแปดคงที่ สูตรที่สาม สี่คูณหน่วยบนบวกร้อยสิบหน่วยที่หนึ่งบวกหน่วยที่สองหน่วยที่สามหน่วยที่สี่ บวกหนึ่งคงที่ บวกแสนหมื่นพันร้อยสิบหน่วยที่สามบวกสี่ แสนหมื่นพันร้อยสิบหน่วยบวกหน่วยที่สี่บวกหก แสนหมื่นพันร้อยสิบหน่วยหน่วยที่สี่บวกเจ็ด อ่ะโอเคครับ ผมจะคำนวณจาก หนึ่งเมษายนนะครับเอาใกล้ๆเลยพี่น้องครับจะได้กระชับเข้ามา สามคูณหน่วยบนครับ สามคูณหน่วยบนบวกร้อยสิบหน่วยที่หนึ่ง บวกด้วยหน่วยที่สอง บวกด้วยหน่วยที่สาม บวกด้วยหน่วยที่สี่บวกเจ็ดคงที่อ่ะได้แบบนี้นะครับ มาครับสามคูณหน่วยบนสามเจ็ดยี่สิบเอ็ด อ่ะได้หนึ่งตรงนี้ อ่ะบวก ร้อยสิบ หน่วยที่หนึ่ง บวกร้อยสิบหน่วยนะครับทั้งสามหลักเลยนะ อ่ะผลคูณมาบวกตัวนี้หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง ได้สามได้สี่ สี่บวกสี่ได้แปดแปดบวกแปดได้สิบหก สิบหกบวกหก สิบหกบวกศูนย์ได้สิบหกสิบหกบวกเจ็ดได้ยี่สิบสาม เลขที่ดับทุกหลักก็คือสาม ต่อไปครับสามคูณหน่วยบน บวกร้อยสิบหน่วยที่หนึ่ง ผลบวกเป็นแปดนะครับอ่ะ สามเจ็ดยี่สิบเอ็ด สองสามสี่แปดหก บวกเจ็ดเป็นสิบสาม สิบสามบวกแปดเป็นยี่สิบเอ็ด อ่ะดับหนึ่งไปแล้วครับ สี่คูณหน่วยบนนะครับทีนี้ สี่เจ็ดยี่สิบแปดพี่น้องครับ สี่คูณหน่วยบนสี่เจ็ดยี่สิบแปด อ่ะผมตั้งแปดตรงนี้นะครับ แปดบวกหนึ่งได้เก้าบวกหนึ่งได้ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกสี่ได้ห้า ห้าบวกแปดได้สิบสาม สามบวกศูนย์ก็ได้สามบวกหนึ่งคงที่ได้สี่ครับ สูตรที่สามคือดับสี่พี่น้องครับ สูตรที่ห้าครับ สูตรที่สี่ขออภัย แสนหมื่นพันร้อยสิบหน่วยที่สาม บวกสี่แสนหมื่นพันนะครับ แสนหมื่นพันเจ็ดบวกแปดเป็นสิบห้า ร้อยสิบหน่วยที่สาม ห้าบวกหกได้หนึ่ง หนึ่งบวกเก้าได้ศูนย์ ศูนย์บวกแปดได้แปด แปดบวกสี่ เป็นสอง สูตรที่ห้าครับ แสนหมื่นพันร้อยสิบหน่วย บวกหน่วยที่สี่บวกหกคนที่ แสนหมื่นพันร้อยสิบหน่วยแปดบวกเจ็ดได้ห้า ห้าบวกเก้าได้สี่ สี่บวกเจ็ดได้หนึ่ง หนึ่ง มาบวกหน่วยที่สี่ หนึ่งบวกศูนย์ได้หนึ่ง หนึ่งไปบวกรหัสหกได้เจ็ด ต่อเลยครับ สูตรสุดท้ายแสนหมื่นพันหน่วยที่สี่บวกเจ็ด แสนหมื่นพันร้อยสิบหน่วย แปดบวกเจ็ดได้ห้าบวกเก้าได้สี่บวกเจ็ดได้หนึ่ง หนึ่งมาบวกศูนย์ได้หนึ่งหนึ่งบวกเจ็ดได้แปด นี่ครับตัวเลขที่ดับไปแล้วตัวที่ไม่ดับก็คือ ศูนย์ หนึ่งสองสามสี่ ห้า หกเจ็ดแปดเก้า เหลือสี่ตัวพี่น้องครับคือศูนย์ ห้า หก เก้า เราคำนวณจากหนึ่งเมษามาใช้สิบหกเมษา เก้า แปด สี่ เก้า ศูนย์ หก ออกเก้า ศูนย์ หกพี่น้องครับ เก้า ศูนย์ หก อืมนี่คือตัวที่ถูกครับ มาครับไปต่อเลยพี่น้องครับทีนี้มางวดวันที่สิบหกเมษาไปใช้สองพฤษภา สามคูณหน่วยบน บวกร้อยสิบหน่วยครั้งที่หนึ่งบวก หน่วยที่สองบวกหน่วยที่สามบวกหน่วยที่สี่ แล้วบวกรหัสเจ็ดคงที่ สามบวกหกได้เก้า เก้าบวกหกได้ห้า ห้าบวกเจ็ดได้สอง สองบวกแปดได้ศูนย์ ศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด แปดบวกเจ็ดได้ห้า แปดบวกเจ็ดได้ห้าเลขที่ดับสูตรที่หนึ่งคือเลขห้า สามคูณหน่วยบนร้อยสิบหน่วยที่หนึ่งหน่วยที่สองหน่วยที่สามหน่วยที่สี่บวกแปดคงที่ สามหกสิบแปด บวกหกได้สี่บวกเจ็ดได้หนึ่งบวกแปดได้เก้าบวกเจ็ดได้หกบวกหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดไปบวกแปดคงที่นะครับทีนี้ เลขแปดนะครับอ่ะผมลืมแล้ว เก้า ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด แปด แปดไปบวกแปดได้หก สูตรที่สาม สี่คูณหน่วยบน สี่คูณหน่วยบนบวกร้อยสิบหน่วยที่หนึ่ง สี่คูณหกได้ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกศูนย์ได้ยี่สิบสี่บวกแปดได้สามสิบสองบวกเจ็ดได้สามสิบเก้า บวกหนึ่งได้สี่สิบ สี่สิบ เอาใหม่ครับสี่หกยี่สิบสี่ ได้ศูนย์ได้เจ็ดได้ห้าได้สอง สี่หกยี่สิบสี่ ได้ศูนย์ได้เจ็ดได้ห้า ได้สองได้สาม สามบวกแปด อ่ะชักจะงงเหมือนกันพี่น้องครับแป๊บหนึ่งครับผมขอ ช้าๆนะครับสาม สี่ หก ยี่สิบสี่เมื่อกี้ผมใช้สามคูณสี่ หก ยี่สิบสี่ สี่บวกหกได้สิบ สิบบวกเจ็ดได้เจ็ด เจ็ดบวกแปดได้สิบห้า สิบห้าบวกเจ็ดได้ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง บวกหนึ่งได้ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกหนึ่งคงที่ได้ยี่สิบสี่อ่ะโอเคนะครับได้สี่ สูตรที่สี่ครับ แสนหมื่นพันร้อยสิบหน่วยที่สามบวกสี่คงที่ แสนหมื่นพันร้อยสิบหน่วย แล้วก็ร้อยสิบหน่วยครั้งที่สาม เก้าบวกแปดได้เจ็ด บวกสี่ได้หนึ่งบวกเก้าได้ศูนย์บวกหกได้หก หก หกบวกห้า ได้สิบเอ็ดบวกห้าได้สิบหกบวกหนึ่งได้สิบเจ็ด ดูสูตรใหม่ครับแสนหมื่นพันร้อยสิบหน่วยที่สาม แสนหมื่นพันสูตรที่สี่ เมื่อกี้ผมไป ชนหมดแสนหมื่นพันเก้าบวกแปดได้เจ็ดเจ็ดบวกสี่ได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดมาบวกร้อยสิบหน่วยที่สาม สิบเอ็ด บวกเจ็ดได้แปด บวกเก้าได้สิบเจ็ดบวกเจ็ดได้สี่ สี่บวกสี่คงที่ได้แปด ที่ห้าครับ แสนหมื่นพันร้อยสิบหน่วย แล้วก็หน่วยที่สี่ เก้าบวกแปดได้เจ็ดบวกสี่ได้หนึ่งบวกเก้าได้ศูนย์บวกหกได้หก หกบวกหนึ่งได้เจ็ดเจ็ดไปบวกรหัสหกได้สิบสาม สูตรสุดท้ายครับแสนหมื่นพันหน่วยที่สี่บวกเจ็ด ได้เจ็ดได้หนึ่งได้ศูนย์ได้หก หกบวกหนึ่งได้เจ็ดเจ็ดไปบวกรหัสเจ็ดได้สิบสี่อ่ะ นี้ครับคือเลขดับไปแล้ว เหลืออะไรครับเหลือศูนย์ หนึ่ง สอง สามไปแล้วสี่ไปแล้วห้าไปแล้วหก เจ็ดแปดไปแล้วเก้า เหลือศูนย์หนึ่งสองเจ็ดเก้าอ่ะงวดที่ผ่านมาก็คือตัวนี้ ศูนย์หนึ่งสองหกเจ็ดเก้า ออกอะไรพี่น้องครับศูนย์หนึ่งเก้า ศูนย์หนึ่งเก้าอ่ะถูกครับ มาพี่น้องครับมาดูงวดปัจจุบันดีกว่าทีนี้จะเหลือกี่ตัวเนาะ สามคูณหน่วยบนบวกร้อยสิบหน่วยที่หนึ่งบวกหน่วยที่สองหน่วยที่สามหน่วยที่สี่บวกเจ็ดคงที่ สามคูณหน่วยบน สามเก้าได้ยี่สิบเจ็ดนะครับ เจ็ดบวกห้าได้สิบสองบวกศูนย์ได้สิบสองบวกศูนย์ได้สิบสองบวกศูนย์ได้สิบสองบวกเก้าได้ยี่สิบเอ็ดบวกเจ็ด ได้ยี่สิบแปด แปดมาบวกรหัสเจ็ด ได้สิบห้า สูตรที่หนึ่งดับที่ห้า สามคูณหน่วยบนร้อยสิบหน่วยที่หนึ่งหน่วยที่สองหน่วยที่สามหน่วยที่สี่ สามเก้ายี่สิบเจ็ดบวกห้าได้สอง บวกศูนย์ได้สองบวกเก้าได้หนึ่งบวกเจ็ดได้แปดแปดบวกรหัสแปดได้สิบหก สูตรที่สามครับสี่คูณหน่วยบนนะทีนี้สี่นะครับ สี่เก้าสามสิบหก บวกร้อยสิบหน่วยที่หนึ่งสี่เก้าสามสิบหกหกบวกห้าเป็นสิบเอ็ด บวกศูนย์เป็นสิบเอ็ด บวกเก้าเป็นยี่สิบ บวกเจ็ดเป็นยี่สิบเจ็ด บวกรหัสหนึ่งคงที่เป็นยี่สิบแปด อ่ะผมทวนอีกครั้งครับสูตรนี้ สี่คูณหน่วยบนสี่เก้าสามสิบหก หกบวกห้าได้หนึ่ง บวกศูนย์ได้หนึ่งบวกศูนย์ได้หนึ่ง บวกศูนย์ได้หนึ่งบวกเก้าได้ศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ดเจ็ด ไปบวกหนึ่งได้แปดโอเคครับถูกพี่น้องครับ หลายตัวบางทีก็งงเหมือนกันพี่น้องครับอ่ะชุดที่สี่ครับ แสนหมื่นพันร้อยสิบหน่วยที่สาม บวกสี่คงที่ แสนหมื่นพัน ร้อยสิบหน่วยที่สาม แปดบวกสี่เป็นสิบสองบวกสามเป็นสิบห้า ห้าบวกสองเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหกเป็นสิบสาม สิบสามบวกเก้าเป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกสี่คงที่เป็นยี่สิบหก หกซ้ำกันแล้วครับ สูตรที่ห้าครับ แสนหมื่นพันร้อยสิบหน่วยบนบวกหน่วยที่สี่บวกหกคงที่ อ่ะบวก ทั้งหกตัวเลยแปดบวกสี่ได้สิบสองบวกสามได้สิบห้าบวกหนึ่งได้สิบหกบวกเก้าได้ยี่สิบห้า บวกเก้าได้ยี่สิบห้า บวกเจ็ดได้สามสิบสอง สามสิบสองบวกหกคงที่ได้สามสิบแปด อ่ะซ้ำแล้วครับแปด ผมขอทวนอีกครั้งหนึ่งครับแสน แสนหมื่นพัน แปดบวกสี่ได้สองบวกสามได้ห้าบวกหนึ่งได้หกบวกเก้าได้ห้า ห้าบวกเจ็ด ได้สอง สองไปบวกรหัสหกได้แปดโอเคครับถูกครับสูตรสุดท้ายพี่น้องครับแสนหมื่นพันร้อยสิบหน่วยและก็หน่วยที่สี่บวกเจ็ด แสนหมื่นพันร้อยสิบหน่วย แสนหมื่นพันร้อยสิบหน่วย แปดบวกสี่ได้สองบวกสามได้ห้าบวกหนึ่งได้หกบวกเก้าได้สิบห้า สิบห้าบวกเจ็ดเป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกเจ็ดคงที่เป็นยี่สิบเก้า ครบแล้วครับมาครับผมจะตัดให้พี่น้องดูจะเหลือกี่ตัวครับ เหลือ ศูนย์ หนึ่ง สองสาม สี่ ห้าหก เจ็ด แปดเก้า นี่ครับตัวที่เหลือ ถ้าอย่างงวดที่ผ่านมาก็ ถูกงวดนี้จะถูกไหมศูนย์หนึ่งสองสามสี่เจ็ด ศูนย์ หนึ่งสองสาม สี่เจ็ด ศูนย์มา มีศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด ถ้าศูนย์หนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด ถ้าสองมาครับสองสาม สองสี่ สองเจ็ด สามมาก็จะสามสี่ สามเจ็ด แล้วก็สี่เจ็ดตัวสุดท้าย นี่ครับได้กี่ตัว สอง สี่ ห้า เจ็ด เก้า สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบห้าตัว เลขหกตัวชนกันทั้งหมดได้สิบห้าตัว สิบห้าไปกลับได้สามสิบตัว ไปกลับนะครับ กลับตัว อ่ะเยอะไหมสามสิบตัวเยอะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะตัดให้นะครับแล้วทีนี้ผมจะมาดูเลขชุดโต๊ด ชุดเต็งโต๊ดนะครับอย่างงวดที่ผ่านมา ศูนย์หนึ่งเก้าตรงๆเลยครับชุดนี้ มางวดนี้จะได้อะไร ถ้าชุดโต๊ดนะครับ จะมีศูนย์หนึ่งสอง ศูนย์หนึ่งสาม ศูนย์หนึ่งสี่ ศูนย์หนึ่งเจ็ด ศูนย์สองสาม ศูนย์สองสี่ ศูนย์สองเจ็ด แล้วก็ศูนย์สามสี่ ศูนย์สามเจ็ด แล้วก็ศูนย์สี่เจ็ด แล้วก็หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสี่ หนึ่งสองเจ็ด หนึ่งสองเจ็ด ต่อไปครับจะเป็นหนึ่งสามสี่ หนึ่งสามเจ็ด แล้วก็หนึ่งสี่เจ็ด แล้วก็สองสามสี่ สองสามเจ็ด สองสามเจ็ด แล้วก็สองสี่เจ็ด สองสี่เจ็ด และตัวสุดท้ายก็คือสามสี่เจ็ดนี่ชุดโต๊ดครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สอง สาม สี่ ยี่สิบชุดครับสำหรับชุดโต๊ดงวดนี้ จะเข้าเหมือนงวดที่ผ่านมาไหม นี่นะครับชุดโต๊ดพี่น้องครับตัด ดับออกมาแล้วเหลือแค่นี้ครับตัวที่ไม่ดับนะ เมื่อจับวินกันเป็นชุดโต๊ดได้สามสิบชุด ยี่สิบชุดครับขออภัยครับ มาแล้วทีนี้ในชุดนี้กับตัวนะครับตัวที่ผมจะเน้นนะทีนี้อ่ะ ผมจะ ยึดที่เจ็ดแปดเก้า ตัวไหนติดเจ็ดติดแปดติดเก้าผมจะให้เด่น เจ็ด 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 แปดเก้าไม่มีเลย สี่เจ็ดสามเจ็ดสองเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดนี้คือตัวเด่นไปกลับนะครับพี่น้องครับ แล้ว ชุดโต๊ด ผมจะยึดที่เจ็ดแปดเก้า เจ็ด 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 เจ็ดแปดเก้า อ่ะเหลือกี่ตัวครับ นี่คือตัวเด่นที่สุดในชุดโต๊ดวันนี้นะ หลักร้อยงวดนี้เก้าแปดสี่ศูนย์ หลักร้อยนะครับเก้าแปดสี่ศูนย์ หลักร้อยงวดนี้ เก้าแปดสี่ศูนย์ ในนี้เอาศูนย์ขึ้นมาถูกแล้วครับ ถ้าจะสลับก็ ตัวนี้จะเป็นศูนย์สี่เจ็ดและก็สี่ศูนย์เจ็ด สี่เจ็ดศูนย์ ถ้าใครอยากจะซื้อชุดตรงก็เอาเลข ที่มีหลักร้อยในนี้มาเปลี่ยนนะครับ สี่ในนี้มีหลักร้อยแล้วก็สลับไปอยู่ข้างหน้าเป็นสี่หนึ่งเจ็ด สี่เจ็ดหนึ่งประมาณนี้นะครับ ตัวไหนที่วงไว้สี่กับศูนย์ก็สลับไป นี้ก็ศูนย์ถูกแล้ว โอเคพี่น้องครับนี้คือชุดดับบนทุกหลักตัดหกสูตร งวดที่ผ่านมาดับแล้วเหลือศูนย์ หนึ่ง สอง หก เจ็ด เก้า ถูกศูนย์ หนึ่ง เก้าตรงๆและงวดนี้ชุดโต๊ดของเราครับได้อยู่แค่นี้ยี่สิบชุดพี่น้องครับ ยี่สิบชุดงวดนี้จะมาไหม ตัวที่ผมให้เน้นก็คือ อยู่ใน สีนี้นะครับ นี้คือตัวที่เน้นที่คาดว่ามันน่าจะมา ผมจะให้ยึดที่เก็บไว้ครับงวดนี้อ่ะ ชอบที่เก็บ เลขวันอังคารศูนย์ สาม ห้านะครับพี่น้องครับศูนย์ สาม ห้า งวดที่ผ่านมาก็วันอังคารศูนย์ สาม ห้าก็ถูกห้าไป เลขล่างงวดนี้สามกับศูนย์จะมาบนหรือเปล่าพี่น้องครับนะชุดนี้ ศูนย์ สาม เจ็ด โอเคพี่น้องครับสูตรนี้เดินทางมาถึงแค่นี้ก่อนจะจากกันขอบพระคุณพี่น้องทุกๆคนงวดนี้ขอให้โชคดีครับคลิปนี้วันนี้สวัสดีครับ